อ้าว ต้นตาลตายแล้วครับเฮ้ยกัดเลยตกใจเลย อืมอยู่ครับ อืมไม้แรกกัดเลย โชคดียิ่งนัก อืม ไม้แรกนะครับ ก่อนครับมันเป็นหมายยังไงอ่ะ อยู่ข้างทางอะครับเนี่ย พอดีน้ำมันขึ้นนะครับมันก็เลยมันก็เลยมีปลาถ้าน้ำไม่ขึ้นมันก็ไม่มีปลาหรอก เออ โอเคครับ กัดเป็นศรพิษนะครับศรพิษตัว เวอร์ชั่นใหม่นะครับตัวนี้เวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่ครับ ทั้งทรงทั้งรูปร่างครับ มันปลาติดง่ายกว่าเดิมแล้วก็ตัวเล็กกว่าเดิมครับผม เสถียรมากครับตัวนี้ โอเคครับลองดูนะครับ กบยางศรพิษนะครับ โอ้ใสสวยเลย นี่ครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับถึงไม่ได้ผอมมันหน่อยก็เก็บไว้ก่อน โอเคครับผม ฝากไว้นะครับลองดูครับ สุดยอดมากตัวนี้